With the first pick in the 2018 NBA.
ในแต่ละปีจะมีผู้เล่นหน้าใหม่เข้าสู่ NBA ผ่านระบบดราฟต์อยู่ 60 คนครับ และเชื่อกันว่าผู้เล่นที่ถูกดราฟต์เป็นอันดับที่ 1 ในปีนั้นๆ คือผู้เล่นที่ดีที่สุด พร้อมกับความคาดหวังที่ติดตัวมาว่าจะกลายเป็นซูเปอร์สตา ร์ในอนาคต
The Atlanta Hawks select Luka Doncic from Luka.
แต่อย่างไรก็ตามโลกในอุดมคติกับโลกแห่งความเป็นจริงนั้นมันช่างต่างกันครับ ดังนั้นเราจะมาพาดูกันว่าดราฟต์อันดับที่ 1 ของแต่ละปี พวกเขาประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวแต่อย่างใด และในปัจจุบันพวกเขาไปอยู่ไหนกันบ้างครับ เรามาเริ่มกันที่ผู้เล่นดราฟต์อันดับที่ 1 ปี 2000 ครับ เคนยอน มาติน ผู้เล่นตำแหน่ง forward ที่ถูกเลือกโดยทีมนิวเจอร์ซีย์เน็ต
The New Jersey Nets select Kenyon Martin from the University.
ตั้งแต่ปีแรกที่เข้ามาเป็น rookie เขามีค่าเฉลี่ยที่ค่อนข้างดีทีเดียวครับ กับ 12 แต้ม 7.4 rebound แล้วก็ 1.7 บล็อก ซึ่งนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาถูกเลือกให้อยู่ใน NBA All Rookie First Team หรือถ้าพูดให้เข้าใจอีกชื่อหนึ่งก็คือกลุ่มผู้เล่น rookie ที่ดีที่สุดในปีนั้น แต่น่าเสียดายครับ เขาถูกโหวตเป็นเพียงอันดับ 2 ครับ จากการชิง Rookie of the Year หรือว่าผู้เล่นหน้าใหม่ยอดเยี่ยมแห่งปี ซึ่งในปีนั้นผู้เล่นที่คว้ารางวัลอันดับหนึ่งก็คือไมค์มิลเลอร์ แต่ถึงแม้จะพลาดรางวัล rookie ยอดเยี่ยมแห่งปี แต่มาตินเองก็โชว์ผลงานได้ดีทีเดียวครับ และตัวเขาเองก็ได้ลงเป็นตัวจริงทุกเกม และนับตั้งแต่ฤดูกาล 2000 จนถึง 2004 ผลงานของเขาเองก็ดีขึ้นเรื่อยๆด้วย โดยในปี 2002 ตัวเขาที่มีทั้งเจสันคิด เคอรี่คิตเทิล และริชาร์ดเจฟเฟอร์สัน สามารถพาทีมนิวเจอร์ซีย์เน็ตเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ แต่ว่าโชคร้ายต้องไปเจอของแข็งไปหน่อยครับ เพราะพวกเขาต้องไปพบกับทีม LA Lakers ที่ในตอนนั้นมีทั้งแช็คแล้วก็โคบี้อยู่ร่วมกัน เป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาแพ้ในรอบ final ถึง 4-0 เกมเลยทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามในปี 2003 พวกเขาก็สามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในครั้งที่ 2 นี้ต้องมาเจอกับทีมซานโตนิโอสเปอร์ที่ถึงแม้ว่าจะทำผลงานได้ดีขึ้นเสมอกันได้ 2-2 ในเกมที่ 4 แต่สุดท้ายก็พลาดท่าแพ้กับสเปอร์ไป 4-2 เกมในเกมที่ 6 ครับ แล้วพอเข้าสู่ปี 2004 มาตินก็ถูกเทรดไปอยู่กับทีมเดนเวอร์นักเก็ตที่เพิ่งได้คาร์เมโล แอนโทนีซูเปอร์สตาร์ดาวรุ่งที่เพิ่งเข้ามาร่วมทีมและความโชคร้ายมันอยู่ตรงนี้ครับผู้ชมครับ เพราะว่ามาตินได้รับบาดเจ็บในปี 2005 และได้ลงเล่นเพียงแค่ 2 เกมในฤดูกาล 2006 ทำให้เขาถูกย้ายไปย้ายมาครับ ตลอดระยะเวลากว่า 4 ฤดูกาลนั้น เขาย้ายไปถึง 3 ทีมเลยครับ ก็ไปอยู่กับทีม LA Clippers New York Knicks แล้วก็ Milwaukee Bucks ก่อนที่จะตัดสินใจ retire ในวันที่ 3 กรกฎาคมปี 2015 โดยในปัจจุบันนะครับ เคนยอนมาตินก็ยังอยู่ในวงการบาสครับ ซึ่งในตอนนี้เขารับหน้าที่เป็นโค้ชครับในลีกที่ชื่อว่า Big Three หรือการแข่งขันที่เอาอดีตผู้เล่น NBA นั้นมาแข่งในรูปแบบ 3x3 นั่นเองครับ
Washington Wizards select Kwame Brown.
เรามาดูกันต่อกันเลยดีกว่าครับกับดราฟอันดับที่ 1 ปี 2001 ควาเม่บราวน์ผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ที่ถูกเลือกจากทีมวอชิงตันวิซาร์ดควาเม่บราวน์ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีชื่อเสียงมากๆครับตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามาในลีกแล้วครับเพราะว่าตัวเขานั้นได้รับความไว้วางใจ และถูกเลือกโดยเทพเจ้าแห่งโลกบาสเกตบอลอย่างไมเคิลจอร์แดนที่เป็นประธานของทีมวอชิงตันวิซาร์ดอยู่ณขณะนั้น แถมยังไม่พูดกับดักคอลลินส์โค้ชของทีมวอชิงตันวิซาร์ดณขณะนั้นอีกด้วยนะครับว่าถ้าคุณรับผมเข้ามาในทีม คุณจะไม่มีวันเสียใจอย่างแน่นอน แต่ถึงแม้ว่าก่อนเข้ามาในลีกเขาจะได้รับความสนใจมากขนาดไหน ก็ดูเหมือนว่าความสนใจกับฝีมือนั้นมันจะตรงข้ามกันครับ เพราะว่าในช่วงฤดูกาลแรกที่เขาเป็น rookie นั้นเขามีผลงานเพียงแค่ 4.5 แต้มแล้วก็ 3.5 รีบาวด์ต่อเกมเท่านั้น และฤดูกาลที่เขาเล่นดีที่สุดกับทีมพ่อมดก็คือฤดูกาลที่ 3 ครับ ซึ่งตัวเขานั้นมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 10.9 แต้มแล้วก็ 7.4 รีบาวด์ แต่นั่นก็ยังดูเป็นตัวเลขที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับระยะเวลาการลงเล่นถึง 30 นาทีต่อเกม แต่ถึงอย่างนั้นทีมวอชิงตันวิซาร์ดก็ยังยื่นข้อเสนอต่อสัญญากับควาเม่บราวน์ครับ โดยยื่นสัญญาไป 5 ปี 30 ล้านเหรียญ แต่ตัวบราวน์นั้นปฏิเสธครับ โดยมีข่าวลือนะครับว่าที่ตัวเขาไม่อยากอยู่กับวอชิงตันวิซาร์ดต่อไปนั้น เพราะว่าเขานั้นมีปัญหากับเพื่อนร่วมทีมอย่างกิลเบิร์ตอารีนัสแล้วก็โค้ชณตอนนั้นเอ็ดดี้จอร์แดน ซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นแห่งความเดือดเลยครับ เพราะว่าทำให้ทุกคนนั้นเกลียดควาเม่บราวน์แล้วก็ด่าควาเม่บราวน์ว่าเป็นดราฟอันดับที่ 1 ที่ห่วยที่สุดเท่าที่บริษัท NBA เคยมีมา เพราะอย่างที่บอกไปครับว่าตอนที่อยู่กับวิซาร์ดเนี่ยเขาอาจจะไม่ถูกกับกิลเบิร์ตอารีนัสแล้วก็ไม่ถูกใจกับโค้ชอาจจะทำให้ผลงานแย่จากตรงนั้น แต่พอย้ายมาอยู่กับเลเกอร์ผลงานของเขาก็ไม่ได้ต่างไปจากเดิมเลยครับแถมยังแย่ลงกว่าเดิมอีกซะด้วยซ้ำไป อย่างที่เราเห็นตัวอย่างในคลิปนี้ครับเขาว่างโล่งๆได้มีโอกาส dunk แล้วก็ dunk พลาดแถมยังแกล้งว่าเหมือนตัวเองนั้นถูกตีหน้าอีกต่างหากทั้งๆที่มือของคู่ต่อสู้เนี่ยไม่ได้โดนอะไรตัวเขาเลยครับ สุดท้ายตัวบราวน์ก็อยู่กับเลเกอร์ได้เพียงแค่ 3 ปีครับ แล้วก็ต้องย้ายไปอยู่กับทีมเมมฟิสกริซลี่ซึ่งตลอดระยะเวลาที่อยู่กับทีมเมมฟิสกริซลี่1ฤดูกาลเต็มเขาลงเล่นเพียงแค่ 15 เกมครับ แล้วก็ได้เป็นตัวจริงเพียงแค่เกมเดียวจากอาการบาดเจ็บ แล้วก็ย้ายไปอยู่กับทีมดีทรอยต์พิสตัน2ฤดูกาล ซึ่งในฤดูกาลแรกเนี่ยเขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริง 30 เกมเลยนะครับ แต่พอเข้าสู่ฤดูกาลที่2เนี่ยเขาก็ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเพียงแค่เกมเดียวครับ ซึ่งจากตัวเลขตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะบอกเราเป็นนัยๆนะครับว่าดีทรอยต์พิสตันรู้แล้วแหละว่าควาเม่บราวน์มันไม่มีฝีมือจริงๆ แต่อย่างไรก็ตามครับเขาก็ยังได้เล่นต่ออีก 3 ปีนะครับ โดยย้ายไปอยู่กับทีมชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตโกลเด้นสเตทวอริเออร์แล้วก็สุดท้ายครับไปจบอาชีพการเล่นกับทีมฟิลาเดลเฟียเซเว่นติกเซอร์กับค่าเฉลี่ยการเล่น 1.9 แต้มต่อเกม โดยในปัจจุบันนะครับจากรายงานล่าสุดเมื่อปี 2019 ครับควาเม่บราวน์ถูกจับครับจากข้อหาที่เขานั้นมีกัญชาไว้ในครอบครอง หลังจากที่ผ่านดราฟอันดับที่ 1 ไป 2 คนซึ่งดูแล้วค่อนข้างน่าผิดหวังครับ ทีนี้เรามาดูกลุ่มคนที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จกันหน่อยดีกว่าครับ กับดราฟอันดับที่ 1 ปี 2002 ครับ เหยาหมิง
Select Yao Ming from Shanghai, China, and the Shanghai Sharks.
อย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับว่าเหยาหมิงคือผู้เล่นเซนเตอร์ที่ตัวใหญ่มากๆครับกับความสูง7ฟุต6นิ้ว หรือประมาณ 2 เมตรกับอีก 29 เซนแต่ถึงแม้ว่าจะตัวใหญ่ขนาดไหนก็ตามแต่ใน NBA นั้นก็ดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่เป็นที่ยอมรับสักเท่าไหร่ครับโดยทางด้านของชาลส์บาร์คเล่ได้เคยออกมาพูดว่าถ้าหากว่าในช่วงที่เป็น rookie เนี่ยเหยาหมิงสามารถทำแต้มได้เกิน 19 แต้มแค่เกมเดียวนะครับเขายินดีที่จะจูบก้นเคนนี่สมิธหนึ่งในผู้ร่วมดำเนินรายการ Inside the NBA เลย
He said Yao Ming gonna get 19 points. If he get 19 points in the game, I'll kiss his ass.
On Saturday night?
ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยชาวบาร์คเล่ก็เหมือนจะชนะพนันนะครับ เพราะในเกมแรกของเหยาหมิงที่ต้องเจอกับทีมอินเดียเพเซอร์เนี่ยเขาไม่สามารถทำแต้มได้เลยครับ โดยในช่วง 7 เกมแรกในการลงเล่นอาชีพเหยาหมิงมีค่าเฉลี่ยเพียงแค่ 4 แต้มต่อเกมเท่านั้นกับค่าเฉลี่ยในการลงสนาม 14 นาทีต่อเกม หลายต่อหลายคนเริ่มที่จะหมดหวังกับเหยาหมิงและด้วยความที่เป็นเอเชียของเขาทำให้ยิ่งโดนดูถูกเข้าไปอีก แต่ถ้าว่าเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนในปี 2002 นั่นแหละครับตัวเขาสามารถทำได้ถึง 20 คะแนนครับจากการทำ field goal แบบ perfect ยิง 9 ครั้งลง 9 ครั้งเลย พร้อมกับยิงลูกโทษลง 2 ลูกติดอีกด้วย นั่นหมายความว่าชาลส์บาร์คเล่แพ้พนันครับ และเขาจำเป็นจะต้องจูบก้นเคนนี่สมิธแต่อย่างไรก็ตามครับชาลส์บาร์คเล่ไม่ได้จูบก้นเคนนี่สมิธจริงๆนะครับแต่เขาเนี่ยไปจูบก้นลาของเคนนี่สมิธแทนครับ
Kick him.
ไม่ใช่แค่ชาวบาร์คเล่นะครับที่ไม่ให้การยอมรับเหยาหมิงในช่วงแรกที่เข้ามาในลีก เพราะแม้แต่ตัวชาคิลโอนิลในปี 2003 ก็ยังพูดกับเหยาหมิงเป็นภาษาจีนในเชิงล้อเลียนด้วยครับประมาณว่าแบบชิงฉองเหยาชิงโฉและด้วยการกระทำนั้นเองทำให้ชาวจีนโดยส่วนใหญ่รู้สึกไม่พอใจครับเพราะรู้สึกว่าโดนเหยียดเชื้อชาติ อย่างไรก็ตามตัวเหยาหมิงเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าตัวเขาเข้าใจครับว่าตัวโอนิวเนี่ยแค่หยอกเล่นเท่านั้น แต่เขาเองก็บอกเพิ่มนะครับว่าเขาไม่รู้เหมือนกันว่าชาวจีนคนอื่นๆเนี่ยจะคิดเหมือนกันกับเขาหรือเปล่าจนมาถึงวันที่ 17 มกราคมปี 2003 ครับ ทั้งเหยาหมิงและโอนิวก็ได้มีโอกาสพบกันครั้งแรกครับ ซึ่งในเกมนั้นเนี่ยทางด้านของเหยาหมิงก็สามารถบล็อกโอนิวได้ถึง 2 ครั้งเลยครับในช่วงเปิดเกม แล้วก็สามารถทำ 6 คะแนนแรกให้กับทีมร็อกเก็ตได้อีกด้วย จนจบเกมครับ เหยาหมิงสามารถเก็บไปได้ 10 แต้ม 10 rebound แล้วก็ 6 บล็อก ในขณะที่โอนิวเนี่ยสามารถทำไปได้ 31 แต้ม 13 rebound แต่บล็อกไม่ได้เลยสักครั้งเดียว ซึ่งนั่นก็ทำให้ชาคิลโอนิลออกมายอมรับในตัวเหยาหมิง แล้วก็ขอโทษในสิ่งที่เขานั้นเคยพูดล้อเลียนเหยาหมิงก่อนหน้านี้ครับ ตัวเหยาหมิงได้รับความนิยมจากแฟนๆ NBA อย่างรวดเร็วครับ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยตัวใหญ่เป็นชาวเอเชีย แล้วก็ด้วยมารยาทที่ค่อนข้างดีครับทำให้เขาเนี่ยได้รับเลือกให้ติดออลสตาร์ถึง 8 สมัย และในฤดูกาล 2005 กับ 2006 ตัวเขายังเป็นผู้เล่นที่ได้รับโหวตให้ติดออลสตาร์มากที่สุดเป็นอันดับ 1-2 ปีติดเลยทีเดียว แต่ในขณะที่เส้นทางอาชีพนักบาสของเขากำลังเป็นไปได้ด้วยดี ตัวเขากลับมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวแม่โป้งเท้าซ้ายครับจนถึงขั้นต้องได้รับการผ่าตัดเลยในปี 2005 แล้วก็ต้องฝืนลงเล่นไปเรื่อยๆกับอาการบาดเจ็บที่เรื้อรังมาตลอด จนกระทั่งในฤดูกาล 2010-2011 ครับ เพื่อที่จะรักษาสภาพร่างกายของเหยาหมิงให้เล่นไปได้นานๆฮิวสตันร็อกเก็ตออกมาตัดสินใจว่าพวกเขาจะจำกัดเวลาในการลงเล่นในสนามของเหยาหมิงให้เหลือเพียงแค่ 24 นาทีต่อเกมเท่านั้น พร้อมกับพักตัวเหยาหมิงไม่ให้เล่น 2 เกมติดอีกด้วย แต่ถึงอย่างนั้นตัวเหยาหมิงก็ทนรับพิษบาดแผลไม่ไหวครับทำให้สุดท้ายเขาตัดสินใจ retire ในปี 2011 ทั้งๆที่ยังมีอาการเจ็บหัวเข่าแล้วก็เท้าอีกด้วย ซึ่งการประกาศ retire ของเหยาหมิงนั้นถือเป็นปรากฏการณ์ทีเดียวครับ เพราะในสื่อโซเชียลของจีนอย่างไวโบเนี่ยมีการคอมเมนต์เกี่ยวกับการ retire ของเหยาหมิงถึง 1.2 ล้านครั้งเลยทีเดียวครับ พร้อมกันนี้บรรณาธิการของ NBA ณขณะนั้นอย่างเดวิดสเติร์นก็ยังพูดด้วยนะครับว่าเหยาหมิงเนี่ยถือเป็นสะพานที่เชื่อมความสัมพันธ์ครับระหว่างจีนกับอเมริกา โดยใช้บาสเกตบอลเป็นแกนหลัก และพอผ่านไปได้ 5 ปีครับ ในวันที่ 9 กันยายนปี 2016 ชื่อของเหยาหมิงก็ได้ถูกบันทึกเข้าไปอยู่ใน Hall of Fame ของวงการบาสเกตบอล พร้อมกับชาคิล โอนิลตำนานแชมป์ NBA 4 สมัย และอเลน ไอเวอร์สันสุดยอด crossover ตลอดกาลเท่านั้นยังไม่พอนะครับ เพราะในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ปี 2017 ทีมฮิวสตันร็อกเก็ตก็ยังตัดสินใจ retire เบอร์เสื้อให้กับเหยาหมิงอีกด้วยครับ ในปัจจุบันเหยาหมิงยังคงอยู่ในวงการบาสเกตบอลนะครับ แล้วก็มีตำแหน่งใหญ่โตทีเดียวครับ กับตำแหน่งการเป็นประธานของสมาคมบาสเกตบอลแห่งประเทศจีนครับ สำหรับดราฟอันดับที่ 1 ปี 2003 จนถึง 2006 จะมาในอีก 7 วันนะครับ และถ้าหากท่านผู้ชมชอบใจอย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เราด้วยนะจ๊ะ